ดพี่น้องสาวแหล่สะออนเฮ็ด เฮ็ดเพิงเนยกลุ่มนี่เบิ่ง ปู ดอกแม่ ปาดแกงแซ่บต้มกรุบๆเลยนี่
พี่ทักพิง
ปาดเอ้ยปาดทางพุ่นอีกปาดเดี๋ยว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 พี่น้องมาทางพี่อีกปาด ปาดติโทปาด ตายแล้ว โอ้ my gosh ปาดพี่น้องคะ ปืดตายตายปาดคืองามแท้ ปืดคืองามแท้ล่ะ โอ้ตายตายตายเอาเอ้ยเก็บ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจุงกะสวัสดีแม่โอบองโปนกรุบกรุบคเนียเนาะจากก็มาพอกันอีกแล้วนะคะพี่น้องคะกับสาวแหล่บานๆหนาบานๆคือเก่ามื้อนี้สาวแหล่มีเวลาพาเข้าป่านะจ๊ะพี่น้องจ๋าฝนตกหลายมือแดดอบอบเอาเอาคือสิมีเห็ดพี่น้อง เห็นเขาบอกว่ามีเห็ดเกิดหลายแต่ตอนเนี้ยสาวแหล่ย่างมานี่เห็ดเพิงเนยเต็มทางเลย แต่ว่าเฮาสิไปเบิง เห็ดเพิงหวานสิไปหาเห็ดเพิงหวานกับเห็ดอันมันปูแล้วก็มันจะมีเห็ดชนิดหนึ่งที่เกิดในช่วงนี้พี่น้องคะคือเห็ดหยังวะ เห็ดหนังไก่ แซ่บแซ่บไปกันค่ะพี่น้องเข้ามาตามล่าหาเห็ดกันมานี่สิได้บ่ไปกันเลยจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องคะนี่อันนี้เห็ดเผิงเนยเด้อจ้ะเห็ดเผิงเนยเอ่ยเพิ่นอดบ่ได้เพิ่นอยากเก็บก่อนได้เก็บเห็ดเผิงใหญ่เพิ่นว่า เพีย ดอกใหญ่ๆ เพิ่นอยากเก็บ <laughs> ตื่นเห็ดเห็ดหลายโอ้ยเป็นทางเลยพี่น้องเอ๋ย ตั้งตุมุตุมิอยู่ เอาถุงมาใส่พร้อม พวน อันนั้นดอกน้อย ดอกกำลังกินเลยเนาะเอ้ยเนาะนี่
ดอกพอดี
ดอกกำลังพอกินเลยเบิง
มื้ออื่นก็สิอันเฒ่าแท้
มืออื่นกับสีนาวเออสีบาน
นี่ตัวนี้พอดี
นี่อ้วนนี่กำลังแสบกรุบกรุบ
ตัวนี้กำลังพอดีเลยนี่
อืม
นี่ ตุ่มๆกันนี่
เนาะสวยคัก โอ้อันนี้เน่าแล้วเอ้ยอย่าเอาซะมันหลายอยู่
บ่ทันเน่า
โอ้ยที่มันช้า <laughs> เต็มอาญาอยู่
มันบ่อัน
เออนั่นอันนั้นได้อยู่ ดอกกำลังงามเลยอู้ยอันหน่อย
อันน้อยๆเนี่ย
อืออันน้อยๆเสบกรุบกรุบ
แต่พอดี
แมน อุ้ย ดอก กำลังงามจุ่มๆเลยพี่น้องเอ้ย กำลังพอกินเลยเห็ดเผิงเนยเด้อนี่ เนาะเอ้ย
กำลังดอกพอดี
อุ้ยสะอ่อน พวนดังเปาะเปาะเลยพี่น้องเอ้ย อู้ สะอ่อนนะ ฝนมันตกหลายมือพี่น้องเอ้ยตกแห้งพร้อม ตกแห้งแดดออดออกบัดนี้เอ้า สาวแหล่ว่าเฮ็ดออกแท้แน่นอนอุ้ยบังขา เอ้ยบังขาเนาะบ่มีแมงเลยแน่นคัก
งาม
เนาะ สมใจเนาะเอ้ยบาทนี่ <laughs> นั่งเบิ่งแต่เขาเก็บเนาะเฮา
สมกับขึ้นมาแล้ว
เออสมกับขึ้นมาแล้ว ยางเมื่อยกะซาง ปานเจอทอง เพีย ดอกกำลังพอกินเลย ขาสวยคัก หนูบ่ได้เอาสายสโมโทออกมาต้องเบาเสียงดังนะ ปื๊ดนี่อีกพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ นี่ เพีย
เนี่ยกำลังพอดีดอกตุ่มๆ
เบิ่งกำลังตุ่มๆพอดีเลยค่ะ แกงกุบกุบแสบคือกันเด้นี่ อย่าว่าเด้อ นี่ สมใจเอื่อยคักได้บาทเนี่ย <laughs> ดอกกำลังพอกินเนาะเอ่ยเนาะ บ่แก
มองเลยเลย
อืมโอ้ยนี่ดอกนี่กำลังงามนี่ ตุ่มๆกำลังแบบ เอาะๆเลย นี่ พี่น้องสาวแหล่สะออนเฮ็ด เฮ็ดเพิงเนยกลุ่มนี่เบิ่ง ปู ดอกแม่ ปาดแกงแซ่บต้มกรุบๆเลยนี่
พี่ทักพิง
ปาดเอ้ยปาดทางพุ่นอีกปาดเดี๋ยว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 พี่น้องมาทางพี่อีกปาด ปาดติโทปาด ตายแล้ว โอ้ my gosh ปาดพี่น้องคะ ปาดตายตายปาดคืองามแท้ ปาดคืองามแท้ล่ะ โอ้ตายตายตายเอาเอ้ยเก็บกำลังแบบน่ากินกรุบๆแม่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อสาวเหลอัน นี่ก่อนใส่ถุงมือก่อนค่ะ โอ้ยตายตาย เมื่อมันมันมันแบบโอ้โหกำลังเกิดจริงๆนะเนี่ยเพิ่งเพิ่งหนูว่ากำลังเกิดวันนี้เลยแหละนี่ <laughs> เห็นทางผุน ปาดทางพี่ ตายตายตาย ขุมอยู่เนาะเอ้ยเนาะ
คุ้มคุ้มเก็บเอาไปต้มแล้ว
อืม
บ่ได้มาเก็บอีก
มามาซอยเก็บ นี่ เพิ่งมันออกนี่ นี่พี่น้องนี่ นี่ นี่ ดอกกำลังพ่อแกงเด้อค่ะนี่ ดอกหน่อยๆซ้ำนี่ นี่ นี่ เนี่ย กำลังตะมุตะมิดอกซ้ำนี่แสบเถอะเด้อ อุ้ยขาสวยๆดอกอุมุอุมิเลยพี่น้องเลย นี่ นี่ ว้าย อู้ ดอกใหญ่บ่ต้องเอาเลยบาทนี่ นี่เบิ่งพี่น้อง ดอกกำลังตาหักไหม กำลังอิ่มน้ำน้ำเนาะเอ้ยเนาะ ดอกกำลังอิ่มน้ำพอดี นี่นี่อีกนี่อีก นี่ ยังบ่หมด นี่ พี่น้องเจ้าเบิ้งนี่
มันเป็นสายมาเลยพี่
มันสะออน มันเป็นสายไปเลยเหรอเนาะนี่
ขาแข็งดีดี
เนาะขากำลังแข็ง นี่พี่น้องเบิ้งนี่กลุ่ม ที่เก็บแป๊บเดียวไหม ครึ่งถุง มีแต่สวยๆแหม โอ้ยงามแห้งพี่น้องกลุ่มนี่แหมนี่แหมแนมเห็นสะออนคัก บ่แม่นเฮ็ดเพิงหวานเด้อพี่น้องเป็นเฮ็ดเพิงเนยแต่ว่าเพิ่นกระแสบคือกันเด้อ แสบคือกันเบิ่งเด้อนี่ อุ้ย สาวเหล็กเก็บก่อน นี่ นี่ แสบเด้อพี่น้อง กำลังกรุบๆเลยแหละนี่ โอ้ย ดุดเก็บ เดี๋ยว เก็บก่อน
เก็บมากองไว้ตั้งแต่กัน
อืมเก็บกองค่อยตัดขา นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวซะเลยสิอัน นี่ เก็บกองให้เอื่อยตัดขาเด้อพี่น้อง นี่ นี่ ปื๊ดนี่ไหม ดอกกำลังงามๆไหม ดอกกำลังพอกินไหม ปื๊ด โอ้ยสะอ่อนเด้ ดอกกำลังกรุบๆเลยพี่น้องเอ๋ยซ้ำนี่แหละคันเฮ็ดเพิงเนยแม่นซ้ำนี่เสาแหล่สะอ่อนอยู่สะแหล่กินอยู่คันซ้ำนี่ คันว่าใหญ่กว่านี้เสาแหล่อันบ่ค่อยกินเสาแหล่ว่ามันเละ คันจักสีน่ะกำลังแสบนี่ เปิดอ่อนๆแสบๆนี่
ซ้ำเห็ดกัน
นี่
ข้าว
เนาะ
ดอก
เห็นยาวมาตลอดทางเลยพี่น้องค่ะว่าสาวแหล่บ่เก็บ เพราะว่าสาวแหล่ว่ามันหลาย ว่าสิไปหาเห็ดเพิงหวานนี่พี่น้องนี่
เอาเฟืองนี่ก่อน
เอาเพิงนี่ก่อนเห็นก่อนเอาก่อนโอ้ยนี่พี่น้องแห้งย่างขืนแห้งหลาย นี่ เออ เก็บก่อนเอาแต่จุ่มๆมันดอกบานๆบ่เอาดอก โอ้ย นี่ แห้งย่างขืนแห้งหลาย เพีย โอ้ ตัดขาพี่น้องตัดขา โอ้ยสมก็อยากเลยบัดนี้สมอยากเลย
สมใจอยาก
สมใจอยากเลยเนาะ สมใจอยากเลย
หุ่นเลือปานเป็นหนึ่ง
เอออยู่มุมนั้นมุมหนึ่งอีก
มุมหนึ่งสี่ห้า
โอ้ย สวยขนาดนี้ สวยขนาดนี้ มันกำลังจูมพี่น้อง จูมสำนีกำลังแสบ ขันแม่นใหญ่โอ้ ขันแม่นใหญ่กว่านี้บ่แสบเด้อ นี่ ขันแม่นใหญ่กว่านี้บ่แสบสำนีกำลังแสบขากระแสบโดกระแสบนี่สำนีเฮ็ดเฮ็ดเผิงอันนี้นะ แต่คันว่าคันบานกว่านี้มันจะเป็นเละๆเวลาเฮาแกงบ่แสบแล้ว มันแสบอยู่หักแต่ว่ามัน มันเละแต่ถ้าอันนี้มันจะแน่นกรุบกรุบแน่นแน่นปะยำกรุบกรุบแสบ นี่นี่อีกเลยนี่ ยึบ นี่ เอ้ยย่างดุดเก็บอันนั้นกัน พี่น้องเบิ้งนี่ ดอกกำลังงามๆนี่เบิ้ง กำลังตะมุตะมิมูเจ้าสะอ่อนน้ำบ่ สะเลสะอ่อนคักวะ ล้างดีๆแกง เก็บอันพักติ๋วไปน้ำเนาะเอ้ย นี่ นี่ โอ้ย ขาใหญ่กำลังใหญ่ๆพร้อมพี่น้องนี่เบิ้ง ขากกำลังใหญ่ๆเบิ้ง เบิ้ง ขาวอ้วนรัวอยู่นี่แหม เปิดโอ้ยสะอ่อนบ่มูเจ้า สะอ่อนคือสาวเหล่สะอ่อนบ่ สาวเหล่สะอ่อนคักวะ เอ้ยบ่มีดอก <laughs> อันนี้เป็นนางเอกเลย เฮ็ดเพิงเนยเป็นนางเอกเด้อมื้อนี่เพิ่นสวย เบิ่งขาแหมเอ้ยเบิ่งขาเจ้าผู้เจ้าเบิ่งขาพี่น้อง ปื๊ดนี่แหมเห็นบ่ นี่แหมว้าย เบิ่ง โอ้ยอันนี้มันเถาแล้วซ้ำมัน เก็บเอาเอ้ย ของมีแต่กำลังจุ่มๆไหม จุ่มหน่อยๆตาฮักตะมุตะมิกินกำลังแสบซ้ำนี่ล่ะ นี่เบิ่ง เอาถุงมาหลายอยู่ดอกเอ่ยว่าหาไปโหลดเป็นหยังเพิ่นว่าเว้ยความบ่ค่อยอยากได้นะพี่น้องเอ้ย
หา หาไปใส่รถห้อง
<laughs> นี่ หาไปใส่รถเท่าเนาะ หาไปเอ้ย โอ้ยมือถือ
ได้หาบเห็ดคือเขาวาน
นี่ตัวแนวหาบเลย
อืม
เพีย ให้เอ่ยเก็บ นี่ มูเจ้าเบิ่งพี่น้อง พวนดอกจุ่มๆมันบ่สะอ่อนจังได บ่เก็บจังไดกำลังแสบๆเด้นี่
ฝนจะตกเด้อ
เออ
กำลังเก็บหมอน
ตอบเองก็ได้เออโอ้ยแดดปานนี่แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกดีพี่น้องเลย ปื๊ด นี่ พี่น้อง โอ้แบบสะอ่อนคือว่าท่านได้ถึงปลาเห็ดเผิงเลยน่ะอันนี้น่ะถ้าเดินไปเข้าข้างในนั้นยิ่งเยอะนะพี่หนูเข้าข้างในนั้นยิ่งเยอะ
อันนี้อยู่ทางเนาะ
อันนี้อยู่ถนนนะพี่น้องเบิ่งเด้อเท่าไรใช้เบิ่ง
ถนนหนทาง
ถนนเด้
ออกง่ายๆเป็นแปลน
เพีย
บ้านนี้เขาบ่กิน
เบิ่ง เนี่ยนี่ถนน บ้านนี้เขาว่ากินนี่ถนนทางขืนยังไม่ทันได้เข้าป่าเด้พี่น้องนี่
เขากินแล้วเขามาหา
เนี่ย นี่เบิ่งแน่เจ้าเบิ่งมันตั้งอยู่นะ เจ้าเห็นบ่
ตั้งอยู่ทาง
บ่สะอ่อนจังได เจ้าว่านี่
ตั้งอยู่ทางเป็นแปลน
เออนี่ บ่ให้เก็บมันสิจังไดล่ะพี่น้องเจ้าเบิ่ง นี่ เพีย กำลังงามๆ เอ้ยสะอ่อนน้ำมาสะอ่อนน้ำสาวแหล่เนี่ย มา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  มาซอยเก็บมาซอยสะอ่อนเนี่ยจ้า มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยเว้ย ผู้ใดอยากได้เห็ดไปแกง เห็ดกำลังเกิดตุ่มๆงามๆเลยพี่น้องมานคักมื้อนี่ มาถูกวันพูนทางเอ่ยแห่งตั้งงามพี่น้องเพีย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  มูเจ้าเบิ้งทางนี่ นี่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  มูเจ้าเบิ้ง พูนเต็มอัญญะอยู่ ยาวอักหลากสินอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บกองกองตัดขา นี่ โอ้ย ดอกกำลังพ่อกิน นี่ นี่ เบิ้งเสียงฟังเสียงเรา นี่ โอ้ พี่น้องยาวไปยาวไปเลยเด้อ โอ้ยดนดนสิเข้าป่าหาเห็ดให้เบิ่งเทื่อนึง นี่ ปาดสะอ่อนคัก สะอ่อนบ่มูเจ้า นี่ เก็บกองกองแล้วตัดขา ฮะ ถุงมือขาดหนูมีในในกระเป๋าอีกเอ้ย นี่ เก็บกองกองไว้พี่น้อง เพีย ปื๊ด กองไว้นี่ นี่ นี่ กำลังงามๆแม่ดอกแม่ สะอ่อนแห้ง นี่ นี่จะเลยเก็บกองไว้นี่มองนึง ตัดขาก่อนค่ะ น้องมูเจ้าเห็นบ่ทางบ่หอดพอถือมูเจ้าเบิงเด้อนี่ ปื๊ด จังได้สิย่างหอดเฮ็ดเพิงหวาน แต่เฮ็ดเพิงนี่ก็พอแห้งแล้วเอาเอ้ย ได้ไปถุงมือ <laughs> บ่ได้น้องเก็บสนะเดี๋ยวให้เอ้ยตัดขา อึบ ปื๊ด โอ้ เบิ่งแม่เอ้ยเบิ่งแม่ เอ้า ให้เอ้ยตัดขา แล้วน้องสิเก็บให้อะ โอ้ย โอ้ยเบิ่ง พี่น้องเอ้ย โอ้อันนั้นเหี่ยวแล้วซ้ำมัน นี่ เอานี่ ให้เอื้อยตัดขานี่ เบิ่งดอกนี่ ตั้งสั้นกี่ดีบ่เก็บก็บ่ได้เด้อพี่น้องเสียดาย
บ่ได้ดุดเขาไปเก็บยากมันเป็นแปลน
เมนมันอยู่ข้างทางนี่แหม่โอ้ยพี่น้อง บ่โหดปลาเห็ด นี่ก็ปลาเห็ดเลยพี่น้องเอ้ยแต่เห็ดผึ่งเนยเก็บเอื้อยเก็บ น้องสิซอย โอ้ย นี่ โอ้ย ข้างทางพี่น้องเอ้ยข้างทาง เก็บเห็ดข้างทาง เพีย เบิ่งในเสียงตัดขาเนาะดังกุดกุดกุด ผัวสอนบ่พี่น้อง ผัวเอ้ยนั่นอีกดอกนึงหน่อยๆนั่นเอ้ย สิหาบอีหลีติเอ้ย
สิหาเป้าก็คือกันเครื่องทางก็ได้ละตายแล้ว
เออ ดอกสีสีบานแล้วอันนี้ โอ้แต่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้ เศร้า เบิ่งเด้อโอ้ยนี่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 เบิ่งเบิ่งสไลด์สิท้ายไล่ให้เบิ่งจากนี้ไปเด้อนี่ นี่ นี่หมูเจ้าเห็นบ่ นี่ ไล่ไปเด้อขังเทิงพุ่นอีกพี่น้อง เฮ้ยเอ้ยตกใจไปอีกพี่น้องเง่าไป นี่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  หมูเจ้ามาเบิ่งก่อนนี่ ปาด พูด ปีด ปาดติโท โอ้ โอ้ my gosh สะออนบ่พี่น้อง เก็บ เก็บ เอ้ยเจ้าถ่ายรูปอันนี้บ่เอาหนูหายถ่าย
ตัวนี้มันงามกว่า
เออเอา เอ้ยถ่ายอยู่พุ่น เดี๋ยวค่อยใช้เบิ่งเด้อพี่น้องมาเด้อเบิ่งเด้อเริ่มจากนี่เด้อ เพียเด้อหมูเจ้าเบิ่งเด้อนี่เด้อ เพีย นี่ เพียเพียพี่น้องเพีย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 ยาวมาต่อมาทางเอ่ยนางอีกเอ้ย ต่อมาทางนี้อีกนี่นี่ หมูเจ้าเบิ่งเด้อ ความยาวของเห็ด นี่ หมูเจ้าเบิ่ง ต่อไปอีกพี่น้อง นี่จุ่มๆหน่อยๆมันหมูเจ้าเห็นบ่นี่ นี่ นี่ ขึ้นไปอีกพี่น้องนี่ จุ่มๆมัน เพีย เพียพี่น้องเบิ่งหมูเจ้าเบิ่ง หมูเจ้าแนมเห็นกันบ่ นี่น้อยๆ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 นี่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 เต็มเลยนี่ นี่ มาอีกพี่น้องมาอีกต่อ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 เห็ดยาวเลย ต่อต่อต่อขึ้นมาอีกพี่น้องเพียหมูเจ้าเบิ่ง เบิ่งคอยสิยืนให้หมูเจ้าเบิ่งสิเด้อ พู พี่น้องสาเลสิยืนให้หมูเจ้าไปเบิ่งทั้งพุ่นอีกเด้อ ไปไปไป ไปเบิ่งทั้งพุ่น นี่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 ต่อยาวจากพุ่นมา นี่หมูเจ้าเบิ่งเพียหมูเจ้าเบิ่งเพียหมูเจ้าเบิ่งมันเกิดอะไรขึ้น โอ้ย เพียพี่น้องเบิ่งแม่หมูเจ้าเบิ่งดอกตะมุตะมิเลย โอ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้ล่ะ ยาวเลยพี่น้องเบิ่งนี่ ทางนี้ เพีย พี่น้องนี่ เจ้าเบิ่งกลุ่มนี่ ปาดหมูเจ้าเบิ่ง ไป ว้ายว้ายว้าย ตายแล้ว เอ้ยเพิ่นสิหาเพชรอีหลีตัวนี้ เพีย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  โอ้ย โอ้ยข้างหน้าก็มีอีกพี่น้องเก็บเก็บเก็บ สาวแหล่สิพาหมูเจ้าเก็บกองไว้ เก็บกองไว้กองไว้ แล้วก็ย่างตัดขาที่หลังพี่น้องจ้า นี่ เก็บกองเป็นซุ่มจ้ะ นี่ อุ้ยเห็นบ่มุเจ้าบ่เห็นค่ะตาข้าแต่แนมเดี๋ยวว่างมีดไว้นี่ นี่ มุเจ้าเบิ่งกลุ่มนี่ ปืด เอ้ยเอ้ยเลือกเอาแต่ดอกงามๆเด้อเอาแต่จุ่มๆมันพอ <laughs> ก็มีแต่มีแต่ดอกจุ่มๆเด้ โอ้ยเบิ่งมุเจ้าเบิ่ง มุเจ้า ปาด สะออน ว้าย เก็บกองเก็บกองเดี๋ยวตัดขา นี่ค่ะ นี่ นี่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  นี่ กองไว้ไปเรื่อยพี่น้อง โอ้ย กองไว้กองไว้เนาะจ้ะ กองไว้เฮาก็ย่างตัดขาเอา นี่ นี่ โอ้ยดอกกำลังจุ่มงามๆเลยพี่น้องเอ้ย กำลังแกงแซ่บบ่เอาบ่ได้ดอกไปล้างแซ่ฟีดไว้พี่น้องได้กินข้ามปี นี่ นี่ยามอยากก็ได้กินพี่น้องจ้านี่ นี่ ดอกกำลังงามๆนี่ ว่าแม่นสะอ่อนอัน ขามาแล้วแห้งขืนมาแห้งมีแต่ดอกงามๆพี่น้องจ้านี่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  ไป ต่อต่อ ต่อมุมนี่ อัน กินเลือกเอาตัวจุ่มๆบานๆบ่เอาแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาบ่แบก โอ้ยแต่บ่เอาก็บ่ได้ขาเพิ่นงามพี่น้องเบิ่ง เบิ่งขาเพิ่นเด้อ นี่ ก็กองไว้เลือกเอาพี่น้องถ้าเลือกเอาแต่สแลก็สิเอาแต่จุ่มๆดอกว่า มันกินแซ่บมันกรึบๆนี่ ปาด เป็นแถวยาวอากลากเลยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้จักโมงคือเอ่ยเฮาออกมาแต่บ่ายสองโมงบ่ายสามโมงแหละเฮายางเข้าป่าเนาะ บ่ายสามโมงเฮายางเข้าป่า ช่วงนี้น่าจะสี่โมงกว่าเกือบสี่โมงกว่าแล้วล่ะ เกือบห้าโมงละ โอ้ย เก็บเก็บเก็บ ยาวก็สร้างคลิปนี่ ไผเบื่อก็บ่ต้องเบิ่ง <laughs> ไผอยากเก็บเห็ดมวนๆน้ำสะแหลก็เบิ่งต่อไปยาวๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ บ่เบื่อดอกพี่น้องสิเบื่อจังไดเฮ็ดงามปานนี่ ว้ายยาวส่ำใดก็สิลง ปืดนั่นข้างในนั่น เปิดเบิ่งแหมตะมุตะมิกำลังเกิดงามๆแหมพี่น้องนี่เบิ่ง นี่แหมโอ้ยนั่นอีหยังกินเพิ่น นี่ ข้างในก็มีนี่เบิ่ง นี่ เก็บกองไว้นี่ ฟังนี่อีก นี่ นี่ โอ้เกือบมันเหยียบพี่น้อง นี่ ทางทางเลยได้พี่น้อง นี่ ปื๊ดเบิง หมูเจ้าเบิง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตายตาย เหงื่อแตกเต็มเลย เอาเนาะเอ้ยเนาะเฉพาะแต่เห็ดมันออกเนาะ เอาแห้งอ๋ออันนี้บ่เอา อืมนี่เบิง งามงาม ยาวพุ่นละพูนกองไว้เรื่อยๆพุ่นละนี่ สามสี่กองเลยพี่น้อง โอ้ยบ่เอาบ่ได้เด้อ บ้า เฮ็ดเพิงก็เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิงใหญ่ก็สร้างถาก่อนมีถุงอยู่ไหมเอามาหลายอยู่ <laughs> เอ่ยสิหาบอยู่
หาไป
เออ
รถก็เอามาเลย
รถก็เอามาอยู่ เอาใส่เต็มกระบะหลังรถโลด ผวนคันได้ว่า
คันคันเต็มทุกนี่ก็เอาว่างเงินนี่ก่อน
ว่างไว้นี่ก่อนเนาะยามขายางลงเฮาจังเอา นี่เบิ่งบ่เจ้าเบิ่งนี่ นี่ เก็บเอาแต่ดอกจูมมันก่อน โอ้ยเหงื่อกับเข้าตา ตื่นเต้นเฮ็ดแห้งหลาย บ่ตื่นเต้นจังได๋มันยาวพุ่นเด้พุ่น มันยาวโพดโพเนาะ
แล้วมันออกง่ายๆเนาะ
เออมันออกตรงถนนนี่แหละ
เราก็ได้ดุดเข้าไปเก็บ
บ่มันเอามันเอา
ข้างในคือสิหลายค่ะ
โอ้ยข้างในคือสิหลายแล้วเฮ็ดเพิงหวานเฮาเกิดแล้วอีหลีนี่ แต่ว่าเฮาคาแต่สะอ่อนเฮ็ดนี่อยู่ บ่ได้ฮอดเฮ็ดเพิงหวานเฮาจักเที่ย เทิงเฮ็ดเพิงอันขึ้นไปอีกหน่อยนึงหมองมันก็คือจะเป็นเฮ็ดเพิงหวานกับเฮ็ดอันนั่นเด้อพี่น้อง เฮ็ดเพิงหวานเฮ็ดมันปูแล้วก็เฮ็ดอัน เฮ็ดอีหยังก็ หนังไก่ นี่ มูเจ้าเบิ่ง
เอาทุกอย่างละ
เอื่อยว่า เอาทุกอย่างอันละเพิ่นว่า
ต้นโดนได้มาเทียนึง
โดนๆได้มาสะออนเฮ็ดเนาะเอื่อย บ่เคยได้เก็บน้ำเขาปีนี้มันบ่เอื่อยปีแรกเจ้าได้เก็บเฮ็ดเนาะ
ปีแรกนี่ปีกายมาบ่ได้
บ่ได้ นี่ เอื้อยตัดขา โอ้ยหนูเก็บกองไว้แล้วตัดอย่างเดียวบาท เบิ่ง ถุงนี่สิเต็มแล้วพี่น้องเบิ่งมีแต่ดอกงามๆเลยเบิ่งหมู่เจ้าเบิ่ง พี่แม่ เฮ้ย โอ้ย เหงื่อออก ก็เลยเก็บกองไว้มีแต่ดอกจุ่มๆงามๆพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เนาะเอ้ย แกงแซ่บเจ้าแกงโลดเดี๋ยวเฮาไปเก็บอัน
อืม พอดี
ขากลับเฮาเก็บอันนั้นไปนำใบอันนั้น
ไม่ส่ง
ใบส้มอืม ใบส้มนั่นก็แกงใส่ส้มแซ่บๆหน่อยเนาะ ส้มไปลอยเนาะ
อืม
เสียงตัดขาดังปอดปอดปอดขาเพิ่น ประเทศไทยอย่างนี้
แป๊บนึง
เอ้า อันนี้อยู่ข้างทางจังสิบ่เห็นเพิ่น ก็เลยบ่ได้เจ็บ นี่ ขาแข็งๆคือหยังนี่ เหี้ย
อันนี้แก้กัน
แกบ่เอา นี่เบิ่ง พี่น้อง โอ้ย ทำนั่นนี่
อ๋อ
เออขามัน กองไว้พี่น้อง ย่างตัดยุ้มนั่นแล้วมายุ้มนี่ เก็บกองไว้เลือกเอาแต่ดอกงามๆพี่น้องค่ะ นี่โอ้อันนี้ขาเน่าเว้ย ขาเน่าอย่าเอาเถอะเนาะ ลายอยู่ <laughs> นี่ โอ้ยสะอ่อนเห็ด นอนรับแล้วล่ะคืนนี้ คันเห็นเห็ดเพิ่งหวานจะสิบ่ตื่นเต้นแห้งกว่านี้ติเอ่ย คันแม่นเห็นเทื่อละสี่หาหกดอกใหญ่ๆเห็นไหม
เอาง่าย
หนูเคยเห็นได้ปีที่แล้วแต่ว่าหนูมาบ่ทันมันเน่า เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งปีที่แล้วเพราะว่ามาบ่ทันมันเน่าพี่น้อง มันเน่าถิ่ม บ่แม่นบ่แม่น อันนี้ก็ยุ้มนึงพี่น้อง เก็บไว้ทีละยุ้มทีละยุ้มก็ย่างตัดขา เฝ้าเลี้ยวเนาะ
กันมื้ออื่นก็สิบานถ้ามื้ออื่นพอดี
บาน บานบ่แซ่บ สำนีกำลังดีเฮามาถึงมือแล้วเอ้ย
มีแกงเป็นดอกเลยก็ได้
พอเวลา แมนแกงเป็นดอกเลยพอเวลาเฮาอันไปฮอดบ้านแล้วเฮาก็ล้างคันว่าเฮากินเฮาแกงบ่หมดเฮาก็ฝ่าวฟีดไว้โหลดไว้กินมื้อหลังมันจะได้บ่บาน มันเต็มค่ะพี่น้อง นี่กองนึง โอ้ยเบิ่งอันนี้ อืมมันแห้ง
แม่กินมัน
มันแห้งโอ้ มันแห้ง
อืมแม่
แต่ขา อันแม่งไม่ต้องเอาเอ้ยเฮาหลายแล้ว คันแม่นคันแต่ว่าคันว่าอันทันมันอยู่เป็นกลุ่มๆน่ะแม่งจะชอบกิน
อืม
นี่
แม่กินข้าวดอกมันดอกแข็ง
อืมนี่ สวยๆงามๆเพียเบิง จุ่มกำลังนะฮักนะฮัก ไป
เมื่อเลยบ่น่ะ
เบิ่งหนึ่งเต็มอัญญะพี่น้องมีแต่ดอกงามๆเบิง สิเสียงถุงกันพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องมีแต่ใหญ่ๆดอกใหญ่ๆเบิ่งขาดังปดๆเลยเบิ่ง สวยแห้ง นี่ค่ะ นี่ นี่ โอ้ยนี่ กำลังตุ่มๆขึ้น ขาเหมือนเห็ดผึ้งหวานใหญ่เลยน่ะ นี่ จุ่มๆนี่กินแซ่บพี่น้อง นี่เบิ่งเพิ่นขึ้นมาใหญ่ๆเลยไหม โอ้ยเพิ่นถือน้ำ นี่ค่ะ เพิ่นถือน้ำเบิ่ง นี่ เบิ่งโอ้ยเสียงดัง นี่โอ้อันนี้ถึงแม่งกินทิ้งไป นี่ โอ้ยสีน้ำตาลแบบน้ำตาลเข้มเลยเพราะว่าเพิ่นถือน้ำนี่ นี่ เบ้ยเสียงดัง ขาใหญ่ๆพี่น้อง นี่ โอ้คือเป็นสีน้ำตาลสวยแท้เนาะ สีน้ำตาลเหมือนเห็ดผึ้งหวานใหญ่เลยนี่
มัน
นี่
คือตัวหญ้า
เบิ้ง เออ นี่ นี่
มันอยู่ใต้หญ้าดอกมันเลยบานบ่ขึ้น
แมนอยู่ แมน เอาละจ้ะพี่น้องคะสาวแหล่ก็สิปิดคลิปไว้กับเห็ดผึ่งเนยก่อนนะคะเดี๋ยวไปพ้อกัน อี พี สองคันว่าแม่นมีเห็ดผึ่งหวานหรือเห็ดอื่นๆให้เก็บเนาะพี่น้องสาวแหล่ก็สิขอจบคลิปไปสำนีสาก่อนพี่น้องนะจุ๊บๆจับๆจุบๆพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า